ไปสักแปดตัวโอ้ มันจะถึงไหมล่ะพี่ชาย มันจะถึงไหมคะพี่ชาย
I got supplies.
เอ็ม โฟร์ ค่านั้นมีแล้ว
ยาอะไรทำไมไม่ปั๊มยา
I got supplies.
เธอ <laughs> โอเคค่ะพี่สิริยาไม่มีใครพิมพ์หนุนอ่านเม้นพี่เก่งซ้ำ หนุนอ่านเม้นพี่เก่งซ้ำแล้วอ่ะพี่เก่งพิมพ์อันเดียวเองอ่ะ หนูคิดว่าพี่พิมพ์อันใหม่ โอ้ นะ ตื่นนางจะมียังแค่อ๋อนี่ปืนเคาะไปเลย เอาปืนเคาะไปเลย ใส่ไปก่อนก็ได้ แต่หนูไม่ชอบกิบนี้เลยนะ ไม่ชอบกิบ โอ้ พี่ทรงสิทธิ์หายไปแล้วนั่นน่ะดิ หายไปไหนของแกล่ะไปเล่นเกมมั้ง แต่ไปเล่นเกม อืดท้องอ่ะ หนูกิน หนูกินกระท้อนจิ้มพริกเกลือแล้วมันอืดท้องอะเป็นไรอ่ะ คนดูเงียบหายไปเลยคนดูไม่พิมพ์อะไรเลย ไม่เป็นไรฟังหนูพูดก็พอ กินไก่กี่ตัวแล้วสองป่ะน่าจะสองค่ะหรือสามเลยล่ะ เฮ้ย ชมวิวชมวิว ไปดักยาสนายาไหม ยาสนายาอะไรไอ้บ้าเอ้ยไปน่าน มีไหม ฟังอย่างเดียวเพลินๆที่พลอยกินไก่กี่ตัวแล้วนี่ไงอ่านซ้ำอีกแล้ว <laughs> เพลินหรือง่วงนอนเอาดีๆ ดูขนุนแล้วง่วงนอนอ่ะ ดูขนุนแล้วหลับดีมากเลยอ่ะขนุนเล่นแล้วง่วงนอนเนี่ย มีไหม แล้วใจโลหนุนก็สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เราไปบูตแคมป์ไหม ไปบูตแคมป์ไหม ตะพลเล่นถนัดยัง เล่นถนัดจนกลับไปเล่นในคอมใช่ไหม เล่นในคอมถนัดกว่าไหม หนูลองกลับไปเล่นในคอมมารอบนึงโอ้โหเวียนหัวมากอะ
ขนาดขนาดที่เล่นเล่นในคอมมันยังเหมือนเดิมเลย
เล่นในนี้เหมือนจะดีกว่า โอ้ตะโพนพาเพื่อนมา จอบเหรอ พาเพื่อนมาจก <laughs> มาจกอะไร พาเพื่อนมากินเหล้าปะเนี่ยตะพล เล่นรู้เรื่องหรือเปล่าเมาปะเนี่ย วอยเอสิบคิว
Watch out!
วิเจอคนข้างในเมือง ในเมือง
รถคัน
ยิงโดนจุดสองเมตร บูทแคมป์มันอยู่โกดัง โกดังยาวอ่ะ
ทีมไกล
อ่า
อืม
อูมามิหัวแตกหลุดไปเลย
แบบ อืม
หัวแตกหลุดเลย ว่าแล้วมันยืน
แบบ
ยืนแบบนิ่งจังที่แท้มันมีของดีใหญ่ ก็เริ่มซินอันนี้แล้ว ใช่
Watch out!
อุ้ยคนเข้าทางหลัง
เฮ้ยมันเอาเรื่องอะไรดู
ตะพนอย่าพึ่งนะ ตะพนเขาบ่ได้มีหมวกเด้อตะพนเด้อ
อืมไม่รับ
เขาบ่มีหมวกเด้อตะพน
มันมีคนได้เหรอ ไอ้ตัวนี้มันห้าว เรียบร้อย
อุ้ย โอ้โห โอ้
เออ
เกิน
เป็นดี
มันทำไมมันยิงเราง่ายดายขนาดนั้นวะ แต่มันยิงเราง่ายจังเหมือนเรายืนซื่อๆให้มันยิงหัวนะ ฮะอยากรู้คนที่เล่นแบบนั้นมัน มันมีกี่ลูกกระตาวะ โอ้โหยิงเราแบบอย่างไก่อะเหมือนเอออุ้ยจริงพี่ หนูยืนส่องแป๊บนึงปุ๊ก
พี่ขนาดนี้ยิงไปเลยมันยังไม่รู้เรื่อง
ยืนโล่งโจ้งใช่ไหมพี่ ก็หนูจะสเปรย์ตัวนั่นหนูคิดว่าโอ้หนูคิดว่ามันยังวิ่งมาไม่ถึงเว้ยแต่แบบเราผิดคาด เราอ่านเกมแบบ